สวัสดีครับ VG-TIME ตอนนี้เราก็มาสู่คลิปเอ่อเขาเรียกอะไร freefight ของเราอีกครั้งนะครับขอเรียกตั้งแต่นี้ไปครับพอเราขอเรียกชื่อคลิปต่อสู้ของเราว่าคลิป freefight นะครับ
เพราะว่าเราไฟฟรีเราไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นแต่
ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นคือแบบสู้แบบสู้แบบไม่มีหัวข้อเข้าใจปะอันนี้หัวข้อเราก็มีนะครับก็คือตอนนี้เนื่องจากช่วงนี้มันมีอะไรนะ
อ๋อ
สตาร์เตอร์อะไรทุกอย่างออกมาในเซเว่นนะครับก็คือเราอันนี้เป็นการ์ดที่ผมมีอยู่แล้วนะครับที่เอ่อเป็นเซตเดียวกับที่น่าจะออกในเซเว่นเห็นเห็น list อยู่ก็เลยจะมาลองเล่น list ที่น่าจะจัดจากตรงนั้นได้นะครับ ตอนนี้
อ่ะ
ใบนี้ของผมได้เป็นเนี่ยเนี่ย Dark Zodiac รู้สึกกล่องนั้นจะให้มาสี่กล่องสี่ใบหรือว่าเป็นสี่คู่เลยซึ่งค่อนข้าง
คุ้มจังนะ
คุ้มเลย โคตรคุ้มเลย อืม
เรามาลองดีกว่า
ไปฝั่งนู้นก็รอยัลพาลาดินนะครับ
ครับก็เป็น
ศัตรูคู่แค้นของ Link Joker ครับ
ไม่ก็บอกต้องบอกว่าเป็นกระสอบทรายประจำ รายการ
เหรอ
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือเด็กซ้อมไงมาตรฐาน
มามามา เคเคมา ยิงชุบก่อนยิงชุบฮ่าฮ่า
อ๋อ
แม่
ชนะบ้างแล้วเว้ย
แม่เริ่มก่อนเริ่มก่อนโอเค
เอาเลย
ไปครับเจอกัน
เอาไปก่อน อืม
นี่สลิปใหม่ของรายการเรานะครับหมายถึงว่าเพิ่งปรากฏตัวครั้งแรกนะครับเพราะผมเพิ่งแกะซอง ไม่มีอะไรมากซื้อมา
เปลี่ยนห้า
ซื้อมานานมากแล้วนะครับกล่องไอ้สลิปนี้แต่ว่าไม่เคยได้ใช้ ก็ช่วงนี้เด็กเราก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
ก็นะ
ๆก็นะ
ดีแล้วดีแล้ว
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามูลค่ามันไม่ตกเท่าไหร่นะครับ
ใจเย็น
โอเคหนึ่งสองสาม Stand up Vanguard อ่า
Stand up บันกัน
Star-vader Brave Fang ครับ
ซีเกอร์แห่งความเงียบงันลูเซียส ครับเริ่มก่อนไม่ใช่เหรอ
เอาก็เงียบงันขอโทษดอ อ่าได้ปุ๊บ จบเซน
Draw Perfect Right จบเถอะเอ้ย
ไม่ตีเลย
ตีดิ
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งลืม
ถ้าตีแล้วบวกห้าพันเป็น หมื่นหกงั้นการหนึ่งหมื่นเป็นหมื่นเจ็ดไม่เข้า
มันหมื่นหกยังไง
สมมติสมมติบวกห้าพันมันเป็นหมื่นหกไง
อ่าอ๋อ
ก็คือไม่เข้าแน่นอน
โอเค เสียใจด้วยนะ
ไม่เป็นไรเราเพื่อไว้ stand and draw right พอ
หก ขยันเนาะ
เจ็ดพันตีแวน
โอ้โหตายละมีการ์ดด้วยอ่ะปล่อย
แม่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 ตัวทำเกมตัวทำเกม หนึ่งหมื่นสี่พันโจมตีแวนการ์ด
หมื่นสี่พัน
อ่าฮะ
โนกาด
เช็ค
ไหลแน่นอนจังหวะนี้
ดรอทิกเกอร์ จั่วพลังแวน
โอ้โหเป็นคู่เลย
ทำไมอ่ะ ออกบ่อย
นี่นี่นี่คือเขาลงไปอยู่เป็นคู่กันนะเนี่ย
ครับแน่ออกบ่อยนะแบบนั้นนะ
นะ โอเคไม่ว่ากัน
จบเส้น
stand and draw ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไลท์ call
จริงๆน่าใส่ตัวหนึ่งมาเว็บแฟงนี่ไม่น่าใช้
call ก็ นี่ก่อน เก้าพันแล้ว
อ่าเก้าพันเหรอ นี่หมื่นสอง
อืม
เก้าพันเก้าพันนี้ no การ์ดห้าพัน
เอาการ์ดเหรอ
การ์ดการ์ด
อ่ะอันนี้หนึ่งหมื่นบวกกับ ความสามารถตัวข้างหลังซีเกอร์สามตัวใบหน้าบวกอีกสามพันเป็นหมื่นแปด
อ่า no guard
เช็ค ไป
damage check แหม่ตามอุดมคติแล้วตรงนี้มันต้องออก trigger ครับ
หมื่นสอง
ตี นั่นเหรอ
ใช่
ขัดหมื่นสิครับ
เอาเดี๋ยว
stand and draw
โอ้เซ็ง
โอ้ ไร
อือฮึ
อ่า Dark Zodiac อ่าตีก่อนเลย หนึ่งหมื่นหกพันโจมตี vanguard
หนึ่งหมื่นหกพันเลยเหรอโนกาด
อืมหนึ่งหมื่นหกพัน twin drive เช็คหนึ่ง
เอาเลยทวินได้ทวินได้
หนึ่ง สอง หกพันตีไม่เข้าจบ turn
Stand and draw โอ้พระเจ้า จังหวะไม่สวยเลย ไม่สวยแบบไม่สวยเลยอะ สวยแล้วเล่นไงเนี่ย
มามามาไล่เกรดสามไล่เกรดสาม
คิดไม่ออก
แวนการ์ดมันหลังจากมันเริ่มต้นจากเกรดสามเป็นต้นไป
อย่าพูดอย่างนั้น เอาหมื่นสองแวน
มันกักว่ะ หมื่นสองชาติมันกัดห้าพัน
นี่ อันนี้หมื่นแปดเช่นเดิม
เอ่อ no no guard ได้เดียวอยู่แล้วไม่กลัว อ่า damage check stand draw
ใจเย็นไหม
อ๋ออะไรอ๋อมันมีตัวนั้นอยู่นี่โทษโทษลืมลืมลืมคิดว่าตีไม่เข้าแล้ว
ใจเย็น เก้าพันตีเลีย เก้าพันตีเลีย
ตีเลียเหรอปล่อยกัน ไม่น่ากาดตัวนี้ไปเลย
<laughs>
อ่าเก้าพันตีเลียเหรออากาศหมื่น
อีกแหละเปลืองจ้า
stand draw เก็บตัวนั้นไว้
ลีเจียนยัง
เจนได้ที่ไหนแล้วแม่ เอาตัวนี้
เอาเลย
มันมีเจซีอยู่นะเปิดลืม
เอาเลยเอาเลย
มีใช่ไหมเนี่ยแต่กักเอาเร็ว จ้าหนึ่งหมื่นหกพัน
เราจะไม่ขอตอบคำถามเท่าไหร่
ตีแวนหนึ่งหมื่นหกพัน
หมื่นหกเลยเหรอ
หมื่นหกจ้ะ
เดี๋ยวนะหมื่นหกกะเท่าไหร่
กันหมื่นหนึ่งได้
เอาไปหมื่นหนึ่งก่อน
หมื่นหนึ่งหนึ่งได้แน่นอน สองได้เข้า
อืม
first check second check heal heal ได้ไหมไม่ได้บวกพลังฝั่งนี้ห้าพัน
เอาเลย
heal ฟอยด้วยนะ
เพื่ออะไร
อ่าหมื่นแปดบวกห้าพันเป็นสองหมื่นสาม
สองหมื่นสาม
สองหมื่นสามตีนี้
โอ้โหใจร้าย
จบเทิร์นรำคาญมากเลยตัวนั้น
Stand and draw
ตัวเดียวตีแวนได้เนี่ยมันเป็นมันเป็นความความเก่งกาจของของแวนของแวนการ์ดยุคภาคสามภาคสี่นะครับ Limit Break ยุคที่แบบแวนมันมีชื่ออะไรพวกนี้
ก็ counter blast หนึ่ง ไป
จ้ะ ไม่ไลฟ์จริงเหรอนี่ตั้งใจหรือว่าไม่มี
คนจริงเกมเถื่อน you know
ครับผม ครับผมตีก็ไม่เข้า
ไม่เป็นไร หมื่นแปด
โอ้ เป็นแปดเหรอ
อืม ปล่อยก็ได้จะได้ฮิวได้ไง
อ่ะปล่อยปล่อย
เช็ค คี พาว
หนึ่ง สองดอทิกเกอร์หลังแหวนจั่ว
แย่ แย่อันนี้หมื่นสี่ตีไม่เข้าเลย
มาก็อย่างนี้แหละแต่
อ่ะเชิญ อุตส่าห์แบบจะได้แบบต่อเป็นทอดวนไป
ดออ๋อคือตัวนี้ตีเข้าแล้วบวกสองพันในตัวนี้อีก
ใช่
เออเออ เฮ้ยมันต้อง คือ deck นี้มัน deck Legion นะครับคือ deck ตั้งแต่ภาคสี่มามันเป็น Legion กับคือมันต้องการให้ฝ่ายเกรดสามเข้าใจไหม
ก็ก็รู้ไงว่าเกรดสามมันจะตายอ่ะ เราก็เดี๋ยวตาหน้าค่อยไลฟ์แล้วกัน
จ้ะ
ตาหน้าคืออีกตาหนึ่ง
จ้ะสั่งมาละโปรตอนไม่ได้ใช้หรอก
อืม
มันไร้ขนาดนี้ก็ ตัวนี้ลงมา skill ตัวนี้ soul blast สอง
อืม
ไม่ใช่โซโล่ เอามาโจการหนึ่งใบ
<laughs>
โอเค มา มันรู้ไป
ว่ามา
หนึ่งหมื่นหกพันโจมตี vanguard
ฮะ
หนึ่งหมื่นหกพันโจมตี vanguard
หนึ่งหมื่นหกพัน
อืม
perfect guard
นี่มันได้ตัดมือมีกี่ใบโอ้ยแรงน้ำอยู่ เช็ค
เช็คเลย
หนึ่ง
ว่าแล้ว
บวกพลังของที่เข้าฝั่งนี้ สอง
ดีมา
หมื่นหกสี่นี่ การหมื่น
เดี๋ยวนะ <laughs> ตัวนั้นเลยเหรอ
เออ
เฮ้ยสำคัญอยู่นะ
ใช่ ตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพัน ตี vanguard การหมื่นห้าสองคิ
การ์ดหมื่น ห้า สองหมื่นนะ
จบเทิร์น
stand and draw ก็ เราไม่ได้วะ
ก็ต้องยอมแล้วล่ะ
Legion เอาสี่ใบนี้เข้านะแต่ว่าตัวนี้ต้องออกมาเป็น
อืม
นี่จากในเด็กอยู่แล้ว
โอเค เชียนจะทีนะครับ
เคาน์เตอร์บาร์หนึ่ง
จ้า อ้าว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 
คุ้มปะวะ
อ้าว
คุ้มดิ มาก่อนแล้วก็
อ้าว
จริงๆก็ใช้ความสามารถได้นะแต่อันนี้น่าจะคุ้มกว่า
สองหมื่นเองกันมืออยู่ดิชิวๆ
ไม่เป็นไร
ตอนนี้พังเท่าไหร่
สองหมื่นตี
อ่า สองหมื่นเพราะว่าตัวหลังบวกสี่พันใช่ไหมพอลงมาตอนแวนเชียน
ใช่
กันหมื่น
สองหมื่นสองบวกแปดพันเป็นสามหมื่น
สามหมื่น สองหมื่นหนึ่งสามหมื่นหนึ่ง สี่หมื่นหนึ่ง
สี่หมื่นหนึ่งสองได้ไม่เข้าอ่ะ
อืม
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้านี่เท่าไหร่นะสามหมื่นยังไม่เข้าเลย
สามหมื่น แย่นะ first check แล้วมาทำไม second check stand
พลังไหน พลังตัวไหนก็เหมือนกันนะ ตีได้ครั้งเดียวอยู่ดี
นั่นสิ บวกห้าพัน เป็นเท่าไหร่นะ
หมื่นสี่
หมื่นสี่ทีนี้ ในการเลยแค่เกียร์สาม
การการการ แต่หนึ่งดอ
อะไรวะ
อ่าสเอ่อ skill ไม่ดิ ดาร์คโซเดียลีเจียนซิกเมด เอาเป็น ฮิล ฮิล ฮิล
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ อยู่เยอะไปป่ะ
ก็นะคิด เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนับเมดก่อน
นี่ยืนเป็นบอยแบนด์เลยดู
หนึ่งเมดหนึ่งใบเท่านี้เสร็จอ๋อยังอยู่ยังอยู่ฟึ่ม
อืม
ลีเจียน
สวยแล้ว
สีคิเมโต
อ๋อเมื่อกี้รู้แล้วลืมอะไร
ลืมอะไรวะ
โอ้พลาดพลาดพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาละครับ
มีคอมโบที่เล่นได้ ได้
เอ่อ skill ดาร์คโซเดียเมื่อ Legion ปุ๊บ counter blast หนึ่ง
เอาจริงๆไม่ไม่น่าเอารอยัลพาลาดินมาสู้กันมั้ง
<laughs> แหม ต้องมีบ้างเอาเด็กแพ้ทางมาสู้เผื่อได้
ได้ก็บ้าแล้ว
counter blast หนึ่งเมื่อทำการ Legion Omega Lock อีกฝ่ายก็คือถ้า ถูกล็อกตาหน้าจะไม่ปลดล็อก skill ดาร์คโซเดีย เอ่อทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับ จะว่าไงดีทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือนกับแวนหนึ่งใบ ล็อก rear guard แถวหน้าแถวหลังอีกฝ่ายอย่างละใบ
เฮ้ย
อันนี้หนึ่ง
ล็อกได้เร็วมาก
แล้วก็แน่นอนว่าของตานี้มัน Omega Lock ก็หันหันให้มันรู้สึกว่าเออนั่นแหละ
โอเมก้า
โอเมก้า โอเมก้า ใบนี้บวกพลังตามการ์ดที่ถูกล็อกใบละสองใบละสามพันเป็นหมื่นสามข้างหน้า หมื่นหนึ่งเอ้างั้นลองนี้ก่อน
โอ้ย ตาย
ตีแวน
อะไร
สองหมื่นหกพัน
โนการ์ด
ไดรทวินไดเช็คหนึ่ง เช็คสอง
เดี๋ยวกี้
อันมือ
ขอฮิวนะ
แหม
สแตนบวกห้าพัน
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
สแตนนะ
หนึ่งหมื่นหกพันโจมตีแวนการ์ดการ์ดห้าพัน
ตัวนั้นเท่าไหร่
ตัวนี้การ์ดหนึ่งหมื่น
ตายแล้ว
กักเกินไปก็อย่างนี้แหละ สองหมื่นสี่พันโจมตีแวนการ์ด อ๋อจบ turn
stand and draw
สไตล์แกสดเกตก็แหวน โอ้
เศร้าใจมาก
โอ้ โอ้เศร้า
เริ่มบานหนึ่ง
จะไหนจะไหน ชิบหายแล้วแพ้นี่หว่า
ตัวนี้อ่ะ
ชิบหายแล้วฝั่งนี้แพ้
ยังยังยังฝั่งนั้นอาจจะสวย
ยังก็แย่แล้ว อ๋อได้ได้ได้ถ้าถ้าไม่โดนคีย์อ่ะถ้าไม่คีย์อ่ะ
ได้ได้
รอด มาแล้วเก็บฮิวเข้าไปเยอะด้วย
เอาไงก่อนดี
เก็บฮิวเข้าไปเยอะด้วยมันต้องมันต้องได้ต้องรอดต้องรอดฮิวตัว
เรารอ stand ดีไหมเนี่ยแป๊บนึงเราเราขอดูก่อนเราเสีย stand กี่ใบ stand หนึ่ง
เสีย stand ก็ไม่สามารถชนะการแข่งครั้งนั้นได้เพราะว่ามันคือ Steel Walrus
ไม่ใช่แล้วโว้ย หนึ่งหมื่นเจ็ด ตี
หมื่นเจ็ดกาดหมื่น
อืม
อืม stand ก็พอ
ไป
no guard
สองหมื่นสองโอกาส
no guard อย่าคิดอย่า คิด
first check สวยแล้ว
ได้ได้ได้
สวยแล้ว
ไม่ไม่ไม่มันอีกไป
เออ stand บวกห้าพัน
รอดรอดรอดไปสุดท้ายไปสุดท้าย
หมื่นสี่
อ้อมา no guard
ตีเลีย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทีเดียว
ตีเลียดิ
ทีเดียวต้อง
กาแล้ว
มือมีใบ
สอง
ขอคิดก่อน
<laughs>
กับห้าพัน
โอ้อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะอะไรเล่า
อย่างนี้ก็ตียากนะ
stand and draw
อย่างนี้ก็ตายดิ
เลื่อนใบนี้ขึ้นไปเผื่อได้พลัง อ่า เปลี่ยนเป็นล็อกธรรมดา
เอ้า เอ้า
ใช่ใช่สองหมื่นห้าพันที่แวน
ไงดีอ่ะมีคีย์เยอะมาก
ในนี้มีฮิวอยู่
อืม
ในนี้มีฮิวอยู่สี่ใบ
โนการ
เช็ค
เพราะอากาศก็ไม่ชนะ
critical พลังฝั่งนู้น
ตาย
สอง critical พลังฝั่งนู้น
โอ้โหไอ้บ้า
อะไรก็อย่างนี้ปะ
ไอ้บ้า
ก็มันก็อย่างนี้ปะ
โอ้โหจังหวะแย่มาก
ก็เช็คมาเช็คมาตั้งหลายตาไม่เจอสักอันก็ต้องอย่างนี้ปะ
โอเค
ปะหนึ่ง
หนึ่งแดม สองแดมโอ้ไม่
สองโอ้แหมก็เห็นไหมก็ชิวๆเจ้าๆกันไป
เจ้าอะไรอ่ะแบบไหนฮิว โอ้
เสียพอพอพอ นี่อะไรเนี่ย อ๋อเออ
เออ อีกใบต้องอีกใบเพื่อให้รอด
ก็แย่แล้ว ได้แล้วบอกนะ
โอ้พระเจ้า
หมดแล้วมั้ง
โอ้พระเจ้าโอ้
หมดได้เออ
ไม่รอด
ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับที่เป็นตอน freefight ของเรานะครับ มีชื่อ
freefight หรือ free fall ฮะ
freefight ครับ freefight free fall ไม่ได้ free fall ไม่ได้
ร่วงกราวเป็นมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ
เอาละ รู้สึกใบนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับกำลังกัดหลังจากเล่นตานี้เสร็จปุ๊บผมตัดสินใจจะเปลี่ยนเป็นโรบินไนท์ครับล็อกได้เลยครับ อันนี้มันต้องอันนี้ใช้โอเมก้าล็อกมันต้องมีล็อกอยู่แล้วอันนี้ล็อกได้เลยแถวหน้าแถวหลัง counter blast ไม่ใช้ด้วยอันนี้เหมาะจะใช้
โก ง
ก็ตรงไหนก็กักเองอ่ะ
เอ้า
ไม่ยอมเล่นดีๆ
เอาถ้าไม่กาก็ตายตั้งแต่ตาที่
ไม่ยอมไลฟ์
สองตาก่อนแล้วมั้ง จริงๆ
<laughs> ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe channel CC Project ของเราด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ ดึงๆส่งเสียงทำเอฟเฟกต์เอง
ดึง